สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินมีที่ดินสวยติดแม่น้ำโขงมาเสนอขายกันค่ะ
ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้ ไม่ใช่แค่ติดแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะ แต่ยังอยู่ในแนวโครงการรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่ มุกดาหาร NakhonPhanom เส้นสีเหลืองที่เห็นบนแผนที่ คือแนวเส้นทางรถไฟที่จะพาดผ่านค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างแก่งกะเบา เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมที่ดินจริงกันเลยค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา รูปแปลงสวยมาก อยู่ในเขตตำบลบ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม จังหวัด NakhonPhanom เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดมุกดาหาร แค่ข้ามคลองไปแก่งกะเบาก็เข้าสู่เขตมุกดาหารแล้วค่ะ
ถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตอย่างดี ที่ดินหน้ากว้างติดถนนประมาณ 56 เมตร ลึกประมาณ 80 เมตร ตัวที่ดินสูงเกือบระดับถนน มีต้นไม้ใหญ่เขียวร่มรื่น และมีบ้านหลังเล็กๆ อยู่ภายในแปลงหนึ่งหลังค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงฝนใกล้ตก บรรยากาศดูชุ่มฉ่ำไปอีกแบบ ด้านหลังของแปลงคือแม่น้ำโขง ที่สามารถมองเห็นฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาวแบบชัดเจน ไม่มีเกาะบดบังสายตาเลยค่ะ น่าเสียดายที่เก็บบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ เพราะฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ ทีมงานตั้งใจว่าจะกลับมาถ่ายทำอีกครั้งช่วงแดดออก เพื่อเก็บภาพมุมโดรนให้เห็นความงามของที่ดินและสายน้ำโขงให้เต็มอิ่มมากกว่านี้
มาชมภาพมุมสูงกันต่อค่ะ จะเห็นว่าที่ดินอยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยว แก่งกะเบา ระยะทางเพียงประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น
ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินติดริมโขงที่ไม่เปลี่ยว อยู่ในเขตชุมชน น้ำไฟเข้าถึง พร้อมวิวสุดสายตา แปลงนี้ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา ราคาเพียง3,500,000 บาทเท่านั้น ราคานี้เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว สนใจสามารถนัดวันเข้าชมสถานที่จริงได้เลยนะคะ
ปิดท้ายด้วยบรรยากาศสวยๆ จากแก่งกะเบา สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆที่ดินแปลงนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ